กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FIFA Online สี่นะครับผมวันนี้อยู่กับทีม สามร้อย บาทครับ อี พี นี้ อี พี ที่ สิบสี่ครับผมนะสืบเนื่องต่อจาก อี พี ที่แล้วทุกคนครับตอนนี้ครับผมนะอัปเดตก่อนเลยนะครับตอนนี้เงินในปัจจุบันของเราอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านครับผมรับเงินในตลาดเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับผมนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่มีการรับเงินต้นคลิปนะครับแล้วก็ขออัปเดตทีมก่อนครับผมนะสำหรับใครที่ไม่ได้ตามซีรีส์ครับผมนะแนะนำไปดูตั้งแต่ อี พี แรกนะครับผมทีมเราตอนนี้เริ่มเทพแล้วทุกคนครับผมนะมูลค่าทีมเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน เอ็ม ครับก็คลิปนี้แน่นอนครับผมนะผมมีความเชื่อว่าผมจะสามารถเสริมได้ครับผมนะสำหรับกองหลังนะครับถ้าเกิดว่าตังค์ไม่พอเนี่ยผมน่าจะต้องขายนะสำหรับคูลิบารี่ครับผมนะและตัวที่ผมจะเสริมครับผมนะจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูกันครับผมนะว่าจะไปเสริมตัวไหนครับผมนะขอพาคุณผู้ชมมาดูของดองก่อนนะครับอันนี้คือผมดองมาผมจำไม่ได้แล้วว่าผมดองกี่วันนะครับแต่วันนี้มีทางด้านของ Champion Pass ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตเอ้ยเดี๋ยวค่อยมารับไหมเราไปรับ Champion Pass ก่อนไหมและนี่เลยครับผมนะ Champion Pass ครับผมน่าจะเป็น pass ที่ห้าของ ไอ ดี นี้นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราเติมตังไปทั้งหมดนะครับเสียตังค์ให้ ไอ ดี นี้ไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เหลือ เอฟ ซี อีก สามหมื่นสองพัน นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยทำไมมี เอฟ ซี ตั้ง สามหมื่นสองพัน เนี่ยบอกว่าเติมแค่สามร้อยต่อเดือนใช่ไหมครับต้องบอกว่าเดือนที่แล้วครับผมนะมีโปรโมชั่นเติมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเติมสามร้อยได้ เอฟ ซี หกหมื่น นะครับเหมือนเราเติมแบบหกร้อยทุกคนครับแต่ผมเติมในราคาสามร้อยบาทผมก็เลยเหลือครับผมนะสำหรับ เอฟ ซี อีก สามหมื่น เอาไว้ซื้อ Champion Pass รอบหน้า นะครับเท่ากับว่าเราจะได้ pass ฟรีๆเนี่ยหนึ่งเดือนแล้วก็ตอนนี้ผมปลดล็อกมาถึงเลเวลยี่สิบแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของ Champion Pass ผมยังไม่ได้รับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรับเลยเนาะการ์ดน่าจะเยอะมากทุกคนครับแล้วก็เงินเนี่ย มีความเชื่อว่าจะถึงนะนะครับตัวที่ผมอยากได้ประมาณไม่เกิน เก้าหมื่น เอ็ม นะครับตอนนี้ก็ถือว่าขาดอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ไงคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะฮะ สามหมื่นห้าพัน นะครับภารกิจเนี่ยผมทำเสร็จแล้วนะครับสองสัปดาห์เลยนะสัปดาห์ต่อไปจะมาวันที่เก้าเนาะค่อยมารอนะครับมาเดี๋ยวมาหมุน spin ครับผมนะ pass รอบนี้กลับมาเป็นการ์ดไอคอนนะครับทุกคนครับแล้วก็ได้ลุ้นการ์ดบวกแปดเหมือนเดิมนะครับรอบหน้าก็น่าจะปิดนะนะครับสำหรับคลิปหน้าก็น่าจะปิดละสำหรับทางด้านของ Champion Pass เราค่อยมาดูกันครับโอ้ประมาณแหมเฉลี่ยก็ประมาณสอง สองคลิปป่ะต่อเดือนนะครับสองไม่เกินสามคลิปนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ของเข้าหมดแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใช่ไหมครับทุกคนแต่จะมีอีกอย่างหนึ่งเราค่อยเราไปรับแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปรับนะครับตอนนี้ของเข้าหมดแล้วทุกคนครับมีการ์ดไอคอนด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้เป็นไอคอนร้อยห้าอ่ะน่าสนใจครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันนะครับมาผมขออนุญาตรับเลยครับผมนะการ์ดเนี่ยมั่นใจว่าเกินร้อยห้าสิบนะครับเกินร้อยห้าสิบแน่ๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นกิจกรรมต่อนะมันจะมีกิจกรรมกงล้ออยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปลุยนะขอรับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่เลยครับผมนะเป็นกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคมนะครับผมนะเป็นตัวโทเค็นนะครับผมได้โทเค็นมาทั้งหมดน่าจะเยอะอยู่ทุกคนสิบสองโทเค็นนะครับผมนะเดี๋ยวผมทำการซื้อเลยนะครับหรือว่าสุ่มเลยนั่นเองสักคลิปไปครับ อ่ามีเงินร้อย เอ็ม อีกสองอันครับ ไปรอบสองครับสักคลิปไป โอ้โห การ์ดแบบโคตรเกลือนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ อ่าร้อย เอ็ม อันนี้โอเคทุกคนครับสายฟรีกับร้อย เอ็ม เนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากทุกคน ก็รับตรงนี้ได้นะครับผมนะรอบนี้คือครบสี่สิบครั้งเนี่ยจะได้การลุ้นบวกแปดลุ้นปีเชลซีด้วยนะครับน่าจะแบบเดิมเนาะ รับตรงนี้มาด้วยนะครับก็จะมีกิจกรรมนี้ก็ผมนะที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมนะใครที่สายฟรีเล่นได้นะครับสามารถรับได้ตรงนี้เลยนะครับผมรับมาตอนนี้เท่ากับว่าผมมีหกเหรียญใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมกด legend ได้สามรอบครับ อ่ะหนึ่งร้อยล้านครับ หนึ่งร้อยล้าน แหมเดี๋ยวเรามาดูลอตเตอรี่กันต่อด้วยเดี๋ยวผมผมดองไว้เยอะมากด้วยเดี๋ยวผมนะแต่เหมือนเกมมันยังมีปัญหาอยู่ทุกคนไม่รู้ว่าแก้หรือยังนะครับอ่ะผมมีหนึ่งร้อยเก้าชิ้นนะฮะมันเปิดออไม่ได้ทุกคน เฮ้ยแก้ยังเฮ้ยแก้แล้วว่ะอ้าว <laughs> ผมเปิดได้กี่อันน่ะ โอ้เปิดได้นิดเดียวทุกคนครับมันยังแก้ไม่เสร็จหรือเปล่า นะครับโอ้โหเหลือบานเลยครับ นะครับเหลือเก้าสิบเก้าชิ้นทุกคนอ่ะลองเปิดไปฮะ โอเคเหมือนแบบจะยังติดบั๊กอยู่นิดนึงนะโอ้โหเงินเพียบเลยครับ เงินเพียบเลยครับทุกคนอ่ะผมกดหลายๆรอบไปแล้วกัน นะครับ รู้สึกว่าเป็นมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนใช่ไหม นะครับตั้งแต่ก่อนเกมอัปเดตด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อัปเดตอะไรเสร็จหมดแล้วนะก็ยังเป็นอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรอ่านี่ครับเปิดไม่ได้แล้วนะ
A few moments later.
เคลียร์ลอตเตอรี่เสร็จหมดแล้วนะฮะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะทุกคนนะพยายามเปิดทีละอันนะฮะทุกคนครับมันก็น่าจะได้นะครับพยายามเปิดทีละอันแล้วกันโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเงินกันต่อโหเงินเยอะมากทุกคน นะครับเงินคือเยอะมากๆเลยนะครับมาดูนะครับตอนนี้ผมมี สี่หมื่นห้าพัน เอ็ม นะครับทุกคน สายฟรีอย่างเรานะครับสายฟรีที่ไม่ฟรีนะครับสายแบบเติมนิดหน่อยนะเติมแค่ Champion Pass นะครับมาดูกันว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับมาหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นครับ ตอนนี้มี สี่หมื่นห้าพัน ครับผมนะขยับไป ห้าหมื่นสามพัน คุณผู้ชม ห้าหมื่นเจ็ดพัน ครับผม โอเคตรงนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับตอนนี้ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ เปิดอีกสามสิบสี่ชิ้นครับ หกไหม หกหมื่น ครับ หกหมื่นสองพัน หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นแปดพัน เช็ดเค หกหมื่นแปดพัน ครับผม มาดูครับถึง เจ็ดหมื่น ไหมโห โอเคมันมีลุ้น ห้าพัน ตัวนี้อยู่นะครับทุกคนครับ ขอให้ถึง เจ็ดหมื่น ครับ ได้มา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เอ็ม ทุกคน นะครับเปิดการ์ดอีกนิดนึงผมมั่นใจครับเราได้เสริมแน่ๆ นะครับยังไงก็น่าจะได้เสริมครับผมดูทรงแล้วไม่น่า นะครับไม่น่ายากนะครับก่อนที่เราจะไปเปิดการ์ดกันต่อนะครับทุกคนครับชอบมีคอมเมนต์นะผมเห็นหลายๆคอมเมนต์น่ะนะครับชอบถามว่าเฮ้ยกิจกรรมเดือนนี้อะไรยังไงครับผมนะพี่ได้การ์ดตรงนี้มาจากตรงไหนอะไรอย่างนี้ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ครับผมนะว่ากิจกรรมรายเดือนของเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างเริ่มจากกิจกรรมกงล้อที่ผมเพิ่งเล่นมานะครับสำหรับ July Monthly Mission นะครับเป็นกิจกรรมที่เราเก็บโทเค็นทุกคนครับแล้วก็ มาหมุนกงล้อครับผมนะครบเท่านั้นเท่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับสำหรับไอเทมผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะใครที่ไม่ทันก็ย้อนไปดูได้นะผมนะที่จริงกิจกรรมเนี้ยเริ่มมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะผมนะก็ถึงนู่นเลยครับสามสิบเอ็ดเลยนะครับยาวๆเลยนะครับแล้วก็วันที่สี่ครับผมนะวันที่สี่นะครับเซิร์ฟมีการอัปเดตครับผมนะมีการปิดปรับปรุงไปสิ่งที่อัปเดตมาพร้อมกับเซิร์ฟก็คือ เอฟ พี นะครับผมที่เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมสองร้อยสามสิบห้าเนี่ยเพิ่มเป็น สองร้อยสี่สิบ คลาสใหม่ครับผมนะเป็นคลาส ยี่สิบสาม ที โอ ที เอส หรือว่า Team of the Season นะครับผมนะเข้ามาด้วยแล้วก็อีกหนึ่งก็คือเพิ่มไอคอน The Moment นะครับหรือว่าไอคอน ที เอ็ม เข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับตัวใหม่ล่าสุดก็ไปดูกันได้นะครับผมนะวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดก็คือนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับผมนะเพิ่มวัตถุดิบตีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับ เอส วี พี สามวันอันนี้น่าจะแค่ล็อกอินก็ได้รับเลยครับผมนะสำหรับ เอส วี พี ครับแล้วก็มีเล่น rank ครับผมนะห้าเกมก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมจากเดิมนะครับวันที่สิบห้าครับผมนะจะเป็น อี เอ ซี ซี นะครับผมนะเล่นทุกวันรับทุกวันครับผมนะสิบห้าถึงยี่สิบสามก็อาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมี Champion Pass ซีซั่นที่สามสิบสามครับผมนะก็คือวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับกิจกรรมคร่าวๆสำหรับสายฟรีอย่างเราก็จะประมาณนี้ครับผมนะแล้วก็กิจกรรมล่าสุดก็มีการอัปเดตใหม่ครับผมนะใครที่แบบเติมตังค์หรือว่าเติมนิดนึงนะครับหรือว่าอยากเล่นกิจกรรมครับผมนะก็ไปเล่นก็ได้ครับผมนะกิจกรรมที่ผมเล่นไปเมื่อสักครู่เลยนะกิจกรรมที่ผมรับโทเค็นมานะครับนั่นแหละทุกคนครับสำหรับกิจกรรมภายในเดือนนี้ครับผมนะใครที่รอกิจกรรมอื่นๆอยู่ก็เดี๋ยวรอนะอาจจะมีการอัปเดตมาครับผมนะแต่นี่คือกิจกรรมรายเดือนครับผมนะเป็นเหมือนปฏิทินเนาะครับผมนะของเดือนก็จะประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบโอ้แต่ผมเปิดได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหรอไม่เป็นไร มา ลุยครับผม let's go ครับ ขอหลักหลายพันนะครับ สามสี่พันครับผมนะคุณผู้ชมครับอยากได้สัก แปดหมื่น เก้าหมื่น เอ็ม ครับคลิปนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม สายฟรีเราต้องอยู่รอดสิวะคุณผู้ชม การ์ดอะไรครับเฮ้ย อาร์ ที เอ็น เหรอไฟไม่ไฟเป็นภูครับ โกเมสบวกสี่ สี่พันครับผม เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะทุกคน สี่พัน เอ็ม ทุกคนครับถ้าขายออกครับผมนะโอ้โหที่เหลือเนี่ยหลักพันไม่มีนะครับ มีหลัก สาม สี่ ห้าร้อยนะครับตัวไหนแบบขายไม่ได้เดี๋ยวผมจะเอาไปแลกเปลี่ยนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเซตที่สองกันนะครับทุกคนครับมารอบนี้จะมีทางด้านของตัวไอคอนจาก Champion Pass ด้วยนะครับตอนนี้เงินเรา เจ็ดหมื่นเอ็ด เนาะคิดว่าน่าจะได้นะทุกคนมีการ์ดรุ่นบวกแปดด้วยนะครับเซตที่สองเนี่ยมีสิบเจ็ดชิ้นนะครับสิบเจ็ดใบนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยทุกคนครับสาม สอง หนึ่ง ขอหลักพันคิดว่าน่าจะได้นะครับแต่หลักหมื่นเนี่ยไม่ชัวร์มา มาดูครับว่าไอคอนจะให้อะไรเราครับผมนะไอคอนหนึ่งร้อยห้านะครับจาก Champion Pass ทุกคนแพงสุดไอคอนครับสวยงาม ไฟไม่ไฟ ไฟครับผมเฮ้ย อิตาลี ซี บี มัลดินี่เหรอ มัลดินี่หมื่นแปดครับผม อู้แล้วดูดิเกอร์บวกแปดทุกคน เฮ้ย เนี่ยเท่ากับว่าเราไม่ต้องเสริมเลยก็ได้นะเนี่ยคลิปนี้ทุกคน รูดิเกอร์บวกแปดทุกคนปี อี ยี่สิบเอ็ดครับ ผมไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าปีนี้ผมไม่เคยใช้นะ นะครับสำหรับ อี ยี่สิบเอ็ดทุกคนโอ้โหเอาเรื่องครับ มาลดินี่หมื่นแปดทุกคน โอ้นั่นหมายความว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราขายถ้าขายได้ผมขายแล้วกันทุกคนมาครับเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันสักหน่อยทุกคนครับมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ล้านนะอาจจะได้แลกสักสองรอบนะครับคิดว่านะมา เดี๋ยวค่อยไปขายตั้งแต่แล้วก็เดี๋ยวสรุปตังค์นะครับว่าตังค์เรามีเท่าไหร่ถ้าขายหมดแบบหมดเลยนะผมว่ามีแสน เอ็ม อะรอบนี้นะครับโอ้ยยังเอาเลยครับ เคเลนาวาสครับผมตรงนี้นอยเออร์ สามตัวนี้คิดว่าขายได้ทุกคน นะครับผมคิดว่าขายได้แต่ถ้าเกิดว่าเอาชัวร์ๆเนี่ย ผมว่าเป็นบ๊อบบี้มัวแล้วกันนะ นะครับตัวนี้ไม่รู้ขายออกหรือเปล่าฮะบ๊อบบี้มัวแล้วกันแปดร้อยครับไปเดี๋ยวไปขายครับ หมื่นแปดพัน เอ็ม ทุกคนครับแล้วก็มาลดินี่เนี่ยผมใช้คูปองแล้วกันนะ มา เราไม่ค่อยได้ขายอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นก็คูปองใบนี้ไปเลยครับเราจะได้มาตรงนี้ สองหมื่น เอ็ม ทุกคนครับ รับไปเลยครับโอ้โห เก้าหมื่นหนึ่งพัน ทุกคนนะครับโกเมสก็ยังไม่ออกนะครับหลักพันเนี่ย
A few moments later.
โอเคทุกคนครับผมเก็บไอ้พวกนี้ไว้เป็นวัตถุดิบตีบวกแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมี quest รายวันใช่ไหมครับให้เราตีบวกแบบวันละห้าตัวอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเก็บไว้เป็นวัตถุดิบนะครับส่วนในพวกนี้ก็น่าจะยังขายไม่ออกทุกคนครับถึงขายออกแล้วก็อาจจะได้ตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ผมมองว่า เก้าหมื่นสองพัน เอ็ม ของเราเนี่ยผมว่าเพียงพอนะครับกับตัวที่เราอยากจะได้นะครับมาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูนะครับตัวที่ผมอยากได้ครับผมนะก็คือรูดิเกอร์ตัวนี้ทุกคนครับมีขายในตลาดเนี่ย แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เอ็ม ถ้าผมซื้อนั่นหมายความว่านักเตะราคาจะขึ้นนะครับ แต่เรามองมันมาตั้งแต่ช่วง เจ็ดหมื่น นะทุกคนนะ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ครับผมนะตอนนี้ แปดหมื่นห้าพัน นะครับก็คงต้องซื้อแหละทุกคนครับไม่เป็นไรนะครับ เอาเลยแล้วกันครับผมขี้เกียจรอครับ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เอ็ม ครับรูดิเกอร์ ยี่สิบ ยู มา เยสอย่างตึง นะครับรูดิเกอร์คุณผู้ชมครับแหมเสริมซะเดือดเลยครับรอบนี้ครับ โอ้ตัวละ แปดหมื่น เอ็ม ทุกคนครับสำหรับรูดิเกอร์ตัวนี้ครับแทนคูลิบารี่ไปนะครับครบแล้วครับทุกคนครับ full team บวกแปด chelsea ของเรานะครับแล้วก็อย่างที่บอกทุกคนครับครบแล้วก็จริงครับแต่ผมจะเล่นทีมนี้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นเราจะอัปเกรดทีมนี้นะครับผมนะให้มันเก่งยิ่งขึ้นครับก่อนจากการทุกคนครับผมนะใครที่มีอะไรเพิ่มเติมอยากคอมเมนต์อยากแนะนำก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับผมทุกคนครับแล้วก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วทุกคนครับทีมเรานะครับมูลค่าตอนนี้ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน เอ็ม นะฮะทุกคนครับถือว่าเทพแล้วล่ะนะครับผมนะแต่เราจะทำให้มันเทพขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมจะ happy ครับผมนะกับคอนเทนต์แบบนี้นะฮะเพราะส่วนตัวนี้ชอบมากในการทำทีมใหม่นะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมนะคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมลาแล้วทุกคนครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ